ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ พามาดูการขนขนมันนะครับผมหลังจากที่เราได้ ไถเบิกหัวมาแล้วนะครับ นี่เลย หัวมันสวยๆนะครับ อ่าลงโฟอะไร คุณเป็นอะไรนะ
บมามุ้ยนะชันมากเลย
โอ้ย บอกแล้วอย่าหัวเราะผมหัวเราะผมแล้วโดนตัวเองนะทีนี้ ดงหมามุย
ช้อย ไอ้ช้อย
นี่ นี่ครับหัวมัน พอได้พอได้
อยู่กับอีเขียวคันเดิม
สวยๆเลย
คันโดน
อ่าใช่อยู่กับอีเขียวคันเดิมนะครับ อีเขียว
ฮุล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 ถ้า
<laughs>
ถ้าฉีกขาด ไม่ได้เชื่อม เยี่ยมเยี่ยมไปหน้าดิ
ไปไปหน้าอีเขียวไปหน้า มาฝั่งนี้ดีกว่า
ไหนเดินออกเป็นยังไง
เฮ้ย โอ้โหมามือ พันพันยาวเลยแท้ โอ้โหนี่นะครับหัวมัน หัวมันไทย เดี๋ยวมีก่อนนะครับ ฝันหัว โอ้เต็มแล้วนี่ สับมือหน่อยลุงโฟสับมือหน่อย
ฝันไม่ทันพี่แต๊ดของเรานะ แต๊ดอีกแล้ว
อีกไม่นานอีกหกเดือน แต่ถอนมันนาอีกแน่ ยังไม่ปลูกเลยจะถอนแล้ว
ถอนแล้ว
<laughs> โอ้ ขอนมันนิดเดียวหอบแล้วอีกเขียวนี่
เมื่อวานเจองานหนัก
<laughs> เมื่อวานคุณแม่ว่ายังไงช่างช่างแต๊ด <laughs>
เอาอีกลูกเอาอีก
อ้าวดับทำไมไม่ไปข้างหน้าอีก
เราพันก่อน
หืม
เอาไปจอดตรงนั้นแล้วพันเสร็จก็ยกขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้
<laughs>
ย
เอ้ยอย่าเขินดิเรื่องวันอย่าเขินดิ
เฮ้ยไปชับมันมีคลิปแล้วนี่แกนี่นี่ ไปดูนะ มันมีคลิปจริงว่ะ เลอะเลอะเลอะเพื่อแมทไปไปโกโย
หนักดีจัง
ก็วันเวลา
ดังไอ้เขียว เอาครับแป๊บเดียวนะผมจะเต็มรถแล้ว หนึ่งร่องเองนะ ไปพอน้องจรวดไปหน้าอีกครับ ไป
บักเอาอะไรปลายเก๋ๆ
ดักนาโจแรง
จูสุดจูเอ็ม
ดาเกราตรอย
ดักข้าง
ข้าง
ดักเครื่องธรรมดานะแต่ดักเครื่องขาง
อาเกร นี่บอก
เออดักข้างสุด บนดักกดเกรดักข้างเอา
นะ
ดาเกนะบอก
ดักเกรเอ็กเนี่ย ดักแต่เกณฑ์เครื่อง
ไปใส่กองหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็พอนะครับมันมีน้อย ใส่ไปคนแค่คนละนิดคนละหน่อยนะครับไปสองคันเนาะแบบไม่ต้องเสียบนะครับ อาจจะคันละตัน
ตรองจูเลยตรงนี้นะ ตรองจูเลย มีจะลองคลืมของไป
<laughs>
มาเลย จะประพืชอะไร รถนารถนาจีพาราจะบันเองอยู่นู้น
เอาเอาเก็บมา
อืม นานา รถปลุกมาให้เกิดกันนี่ไงกี่กันเองจะวิ่งจะตัวเองโว้ยมาได้ก็จะร่างมันจะตัวเองไง
เอา ลองทอดบนโต๊ะเนาะ
ของอะไรนะ
บักนานมัดติ
อืม nhạo thì mộtตัวเอง
ได้ ของอีเขียวของเราก็พอแล้วนะครับเอาไปคนละหนึ่งกระบะมืดก็พอนะครับ เพราะว่าลานมันอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็เราถอนได้แค่นี้ด้วยเนาะ มากันสายแล้วครับมาสายแล้วก็ เก็บลำมันนะครับ เก็บลำตัดเอ่อมัดต้นนะครับ นี่นะอีเขียวนะครับก็เอาไปให้นี่พอล้างเตา ล้างเตาหรือล้างสภาพไม่รู้หรอก ใช่ ส่วนลุงฟิวก็ไม่ได้มานะครับวันนี้มากันสามคันนะครับลุงฟิวไม่รู้ไปไหนนะครับถามอยู่แต่ไม่เห็นมานะครับ โอ้โหคุณก็ปล่อยมาลอยใส่ผมนะ กลับรถเลยครับ ฮึบ อ๋อ
ไปโยไปโต้นไปไหน
ฮะ
ไปโต้นไปไหน
ไอ้จะไปนั่งกี่ตู้ขบวน ตู้กลับอยู่ตู้ โอ้ป๊อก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  เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับยันมานี่ เสียงมันเสียงแบบ อะไรล่ะเขาเอาเหล็กเคาะเอาเหล็กเคาะเหล็กนะมันไม่มันไม่แป้งนะแต่ว่ามันป๊อกป๊อกป๊อกนะครับยันมา นี่ไง ไฟแก่ๆหน่อยๆนะครับ ได้มาเลยชนแล้วบอกชนแล้วบอก อะไรโอ้ไม่ผ่านนะหลวงพ่อไม่ผ่านไม่ผ่าน คุณขับรถไถทำไมคุณมีกุญแจมอเตอร์ไซค์นะ ฮะคุณเอามาไว้ทำอะไร
มอไซค์
ขับรถไถมาแต่เอากุญแจมอเตอร์ไซค์มา
รถนี้ก็มีกุญแจเหมือนกัน
นี่แต่มันไม่ใช่กุญแจแบบนั้น อ่า อีกอีกนู่นถอยไปบล็อกนู่นเลย ไปไปข้างบนนู่นเลย ไป ต้องเดินดีๆนะครับผมหมามุ้ยเยอะนะ พอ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  สองจังหวะแล้วนะ เสียงหอบเริ่มจังหวะอื่นเริ่มหายไปนะแล้วก็สองจังหวะเข้ามานะครับ ใช่ไหมน้องโฟ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ใช่
ไม่รู้ผมนอนนาใช่ไหมผมไม่รู้ผมนอนนา
ไม่รู้
โอ้ เอาจังหวะหนึ่งนะ เดี๋ยวผมตัดหัวก่อน
เรปอยจ้ะ เต้เดือด
เท่าไหร่นะห้าพันแปด
ห้าพันสี่
ห้าพันสี่บาทถอนหลังล่ะ
ไหน
ถอนหลัง
ตอนหลังไหนนั่นแหละตอนที่เราถอน
อันอันทอนก่อนได้เท่าไหร่
ถอนก่อนได้พันเห็นพี่แหลมคนไปนั้น
ไม่อันหมวกยาวสามไร่นะนะ
สามไรไม่รู้บอ มันเล็กอยู่เนาะเป็นอะไรไม่ทัด
โอ้โหเสียงหัวฉีด ปลอดปลอดปลอด ฉีดแรงมากเลยนะครับคันนี้ หัวฉีด เอ็น แอล อาร์ นะครับ หัวฉีดลูกปั๊ม เอ็น แอล อาร์ แพ็คโก้มันประมาณ สองพัน นิดๆอะไรประมาณนี้นะครับ สองพัน ต้นๆนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ สั่งมาซื้อใช้ได้นะครับ ใช้ดีอยู่ เอ็น แอล อาร์ หัวฉีดแต่งซิ่ง มาตัดต่อเลยนะ
มันพุทธา
ดังผ่อนได้อีก
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย เอานะครับ เอาไปขายแค่นี้นะครับผมวันนี้ทำได้แค่นี้นะครับมาสายด้วย เอา ไป ได้หรือเปล่าครับได้หรือเปล่า เอาเขียวเอาเขียว เลยไปเลย เออเออเข้าไปแล้วไอ้เขียว โอ้ยเราต้องยกไล่เขียวนะเดี๋ยวมันจะไม่ช็อตเด็ดเองนะครับ เล่นท่ายากอีกแล้วไอ้เขียวนี่ มามาคนไหนก็มา พรุ่งนี้ก็น่าจะได้เต็มเที่ยวนะครับส่วนของผมก็ขนละมันนะครับ ขนละมันวิ่งกลับบ้านนะครับ เพราะว่าท้ายไม่มีเนาะ ท้ายนี่ลงโตเขาวางยานะครับผมของชาติหักทิ้งรถผมหมดเลยนะ เลย อืม อืม เลยไปเลย